ในวาระดิถีปีใหม่ไทย มหาสงกรานต์ กับผมขออำนวยอวยพรให้กับ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ลูกๆหลานๆทุกคน ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันได้แก่ คุณพระบิดรคุณพระมารดาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ บารมีคุณหลวงพ่อเงินหลวงพ่อหวบหลวงพ่อไซหลวงปู่แดงหลวงปู่ทองดำหลวงพ่อแกงพระพุทธโคดมวัดยางโทนหลวงพ่อโตพรหมรังสี หลวงพ่อเพชรพระแท่นศิลาอาสน์บารมีคุณพระสยามเทวาธิราชพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหัก พระนเรศวรมหาราชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรพรหมสีหน้าพระพรหมผู้สร้างโลกองค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ องค์เทพทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลพญานาคราชพ่อปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์จงประทานพรให้กับท่านทั้งหลาย ทั้งชายและหญิงทุกครอบครัวเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญอายุยืนยาวสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโพยภัยไข้เจ็บจงมาลายสิ้น โรคโควิดจงมาลายสิ้น ที่มีคู่อยู่แล้วให้รักกันยืนนานถ้ายังเป็นโสดก็ขอให้พบเนื้อคู่สมดังปรารถนา นาทีการงานการเงินเจริญดีมีความก้าวหน้ามีวาสนาให้ร่ำรวยร่ำรวยรุ่งเรืองสว่างไสวกันทุกคนทุกท่านเถิด สาธุ สาธุ